ครับ
ก็น่าสงสารมากค่ะ เอาจริงๆ
ครับ
ก็เหมือนเพื่อนๆบอกว่าถ้าพูดเยอะก็จะเป็นการ spoil
ครับผม
มาลีก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบจิตใจดี เหมือนตัวตนเดียวกับกับเฟิร์นเลยค่ะ
ครับ
ใช่เป็นคน
นั่นนั่นนั่น
อ่าใช่ค่ะใช่
ใช่เนาะใช่เนาะ
โอเคครับ
ใช่แต่มีเสลดนิดหน่อย
อ้าว
จริง ๆ อย่างนี้เราต้องให้คนอื่นพูดปะครับ
เอาแล้วค่ะเอา
ใช่ค่ะพี่
เอาเหรอเหรอเอา
ใหม่เอาใหม่จิตใจ
ไม่ไม่ไม่เขาก็น่ารักนิสัย
ใหม่เอาใหม่
เออเห็นไหมคะเนี่ย
ดีเออ
ครับเออ
โชว์
เอาขนมมาด้วยเออ
โอเค ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่า คือตามหลอกหลอนทุกคน แต่ว่าก็ต้องไปดูว่ามันก็ต้องมีเหตุและผลที่มาของมันก่อนที่มาลีจะตามไปหาทุก
ครับ ครับ
ไม่จริงๆอ่ะปกติแล้วอ่ะการที่จะตามอาฆาตหรือตามหลอกหลอนอ่ะจริงๆเราต้องบอกว่าเขาเขามาสภาพดีไม่ได้หรือเปล่า
คน
ครับ
เขาได้รับบุญมานานหรือยังใช่ไหมพี่เอิร์ธ
เออ อันนี้หลอก
อ๋อหลอกเวลา
เออหลอกเรี่ยราดหรือเปล่า
ไม่ค่ะทุกคนทุกอย่างก็คือมันเป็นกฎของกรรมเนาะทุกอย่าง
ครับ
ทุกคนมาจากการกระทำของตัวเองก็ไปดูในหนังแล้วกันว่าเพราะอะไรแต่ละคนจะเจอแต่ละแบบยังไง
ครับ ครับผม นอกจากความน่ากลัว อยากจะให้คนดูเห็นมุมมองไหนของมาลีครับ
โอ้นอกจากความน่ากลัวแล้วมาลีก็ยังมีมุมแบบความรักแบบหวานๆนะคะ ก็คือใน part ของอดีตอย่างที่เห็นใน teaser เนาะก็จะเป็นมาลีกับผู้หญิงอีกคนนึง
ครับ
นั่นก็คือนับตังที่แสดงเป็นนุ่มเอาปิมปิมปิมแสดงเป็นนุ่มนะคะ
มาแล้วเรียกชื่ออ๋อโอเค
เออ
แกล้ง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 
เออ
ใช่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่น่าติดตาม
หันบท
ครับ
เพราะว่ามันสามารถเคลมได้เลยว่าเราเป็นยูริหนังผีเรื่องแรกในประเทศไทย
อ่า มาดูกันครับว่า
ใช่